สวัสดีครับผม สวัสดีเช้าวันที่ 20 มีนา 2565 นะครับ ในวันนี้ก็มีภารกิจปล่อยรถนะครับ อย่างที่เคยได้ถ่ายรีวิวไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นคันนี้ฮะ ของผมก็จะปล่อยคันนี้ แคป 1.9 S เกียร์ออโต้นะครับ นี่นะฮะที่มีการเปลี่ยนแม็กจัดทรงให้ทางลูกค้านะครับ สีขาว โปรโมชั่นคันนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ปล่อยในวันนี้ก็ 29,000 บาทนะครับ ก็ได้แบบคันนี้เลย แคป 1.9S สีขาวนะฮะขับขี่แบบสบายๆเกียร์ออโต้นะครับ ไม่เมื่อยขาไม่เมื่อยล้าไม่ปวดขานะฮะในวันนี้ก็มีปล่อยกันอยู่ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวพาไปดูไล่เรียงทีละคันดีกว่า คันนี้อ๋อคันนี้เป็นรถเข้าศูนย์นะฮะ จะมีคันนี้ครับ4ประตู 1.9 LDA สีขาวรุ่นเตี้ยนะฮะ คันหนึ่งคันที่2ก็ 4ประตู 1.9 LDA นะฮะสีเทาดัมโบ LDA ก็สังเกตง่ายๆครับตัวล้อแม็กก็จะเป็นขนาด 17 นิ้วลายนี้นะครับ คันที่3ของลูกค้าผมเอง คันที่4แคป 1.9 LDA นะฮะสีบรอนเงินนี่ตัวเตี้ยนะครับ นี่คันนี้ก็สไตล์เดิมๆนะฮะ คันต่อมาก็เป็นรุ่น Highlander นะฮะสีขาวมุก นี่มีการเปลี่ยนแม็กให้เรียบร้อยเป็นแม็กใบพัดสีแดงนะฮะ สวยงามตามสไตล์รุ่นยกสูงนะครับ ก็เริ่มมาประดับประดาเพื่อเอาไว้ถ่ายรูปเพื่อความสวยงามนะครับในวันส่งมอบ คันนี้ก็เป็น4ประตู 1.9Z นะฮะนี่สังเกตง่ายๆจากลายล้อแม็ก 18 นิ้วลายนี้เลยเดิมๆคันนี้ก็เป็นสเปคเดิมๆ นี่ คันต่อมาก็รุ่นนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ4ประตู 1.9S ก็เดี๋ยวขออนุญาต ทำความสะอาดรถเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าล้างทำความสะอาดไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะฮะวันนี้ก็ มีฝุ่นเกาะนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวปัด เช็ดถูให้สะอาดสะอาดนะครับก่อนส่งมอบกับลูกค้า โอเคครับเสร็จสับกระบวนการของ เอกสารเรียบร้อยเดี๋ยวไปตรวจดูรถกันครับผมลูกค้ามาละ นี่นะครับเจ้าของรถ แคป 1.9S เกียร์ออโต้นะฮะ ก็เลิกงามยามดีก็ช่วงประมาณ 10 โมงนะฮะลูกค้าแจ้งไว้ สวัสดีครับ เปิดดูรถได้เลยครับ <laughs> นี่นะฮะ จะมัดดอกไม้ก่อนไหมฮะ ผมมีดอกไม้มาให้ จะมัดดอกไม้ไหมคุณสุธี มัดดอกไม้ก่อนไหม
ไหว้ไหม ไปไหว้แล้ว
<laughs> นั่นแหละเอาสักหน่อยเอาสักหน่อย เนี่ยผมมัดไว้ให้แล้วดอกไม้มัดเชือกไว้ให้แล้ว นั่นแหละ สิ่งดีๆจะได้เข้ามากับเรานะฮะ ขับขี่ปลอดภัยค้ำคูณค้ำคูณนะฮะ เดี๋ยววางตรงนี้เลยนี่ละ เอาสอดเข้าไป คนละฝั่งแล้วก็ดึงออกมาเลย นั่นแหละครับแล้วก็มัดข้างหน้าเลย นั่นแหละ แน่นหนาแน่นอน ดอกดาวเรืองก็เอาไว้ในรถได้เลย อีกหนึ่งขั้นตอนนะครับกระบวนการ แนะนำการรับบริการศูนย์บริการจากฝ่าย ศูนย์บริการของเรานะฮะ นี่นะครับก็ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันเรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ่ายเล่นกันได้เลย <laughs> เอาอันเดียวก็พอ <laughs> จะเอากุญแจหรือป้าย